สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ พาทุกท่านมาดูปลาหมอนานะคะ ตัวกลมๆเลยค่ะ ไข่เต็มท้องเลย คุณตาแพงไปสูบสระมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน ขายปลาจนหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้ที่ยังขายไม่หมดก็เอามาขังไว้นะคะ ในบ่อปลาของแหม่มนี่แหละค่ะ วันนี้
พ่อ เหลือหรอ
พ่อโตมาซื้อปลาเข็งอะนะคะ ปลาเข็งปลาหมอเนี่ยค่ะ นะคะ เอาไปย่างอร่อยมากเลยนะคะ คุณตาเพ็งขายกิโลเท่าไหร่นี้ เพื่อนบอกว่าเท่าไหร่คะ ห้าสิบหรือหกสิบ ห้าสิบบาท เอาหมดนี่เลยใช่ไหมคะ เออ เอาไปย่างนี่แซ่บคัก นะคะ ขังไว้ค่ะ ขายก็ขาย กินก็กินนะคะ วางแผนไว้ว่าเย็นนี้เนี่ยจะย่าง แล้วก็บังคับให้กินคนละสิบตัวจะได้หมดไวๆ <laughs> เอ้ยไข่เต็มท้องเลยค่ะทุกท่านนะคะ พาทุกท่านมาชม ปลานาปลาหมอนานะคะ แล้วก็ปลาช่อนด้วย วันแรกๆเอามามีแต่ตัวโตๆค่ะทุกท่าน ขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่อนี้จะเป็นปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนตัวไม่โตสักเท่าไหร่ โอ้ยมีตายด้วย ตายนี่ก็จะเอาไปทำ หมักไว้ทำปลาร้าค่ะแบบทำปลาร้าไว้อยู่กระปุกหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาหมอ ปลาหมอเนี่ยเขาเขาจะทนนะคะ ไม่ค่อยตายสักเท่าไหร่ สามารถที่จะ แบบเนี้ยค่ะ เลี้ยงไว้ในบ่อเนี้ยได้นานอยู่นะคะ ได้นานอยู่ พอตัวบริการตัวเองเด้อนั่นน่ะ มาซื้อก็ต้องมาตักเอง <laughs> ชั่งเอาเอง นะคะ เนี่ยค่ะทุกท่านพาทุกท่านมาชมปลาหมอนะคะปลาหมอนาเอามาเลี้ยงไว้ในบ่อ เพื่อรอขายแล้วก็รอทำกับข้าวค่ะทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ